สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พอสิตามมาเบิง ตลาดศรีสะเกษครับ
มาเบิ่งอันนี้
พอสิตามมาเบิงอิหยังนี่ สดบ่ เอามือออกก่อน
เบียร์
นั่นน่ะมันเต้นดืด
เนื้อยังดิ้นอยู่เด้
นี่ค่ะ
เบิ่งสดบ่สดยังดิ้นอยู่
บอกว่าให้พาได้นี่ให้ดู
ตายแล้ว
พาได้ซ้ำนี่ค่ะ
เราเล่นสอยกับเขาซื้อเราที่ขายนี่เขาอีก
เนื้อยังดิ้น
เราคนหักกันในป่าเต้นี่ให้รถ
เอางั้น
อยู่ซื้อ
หางมีบ่
เฮ็ดอันนั้นไป
ชุดขา
อันชุดหางมีบ่อัน
มีในถังมีอยู่
ซุปหางงัวแบบนี้นะ
บ้านได้เผา มันบ้านได้เผาว่าซั่น
เอานี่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 เฮ็ดน้ำจิ้มมาซิมกัน
แต่ว่ามื้อนี้เนื้อสดอีหลีเนาะ
เอาเฮ็ดมาเลยดูเอามาซิมกันแน่
เนื้อลายก็งาม
เต้นดัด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 อยู่เลย
เห็นว่าไงทะเบียนบ้านออกจากชัยภูมิแล้วต้องถ้าบอกกันบ่รู้เรื่องนี้
พอจิตาเบิ่งแต่ก่อนน่ะยังดิ้นอยู่เลยนะ
มันดิ้นแล้ว
บ่เต้นอีหลี
สดแท้ใหม่จริง
โจทย์ข่อยไม่ได้ไปนั่งอยู่โต๊ะเบิดว่า
เรารถล่มแล้ว
จะลาไปทางไหนล่ะ ครับหลังจาก ออกมาจากงานครับ บ้าน กอ ตำบลหนองไฮครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ หาซื้อกับเขาวครับ
พ่อเคยเห็นปลาวันบ่
ได้
ปลาวัน ปลา
ปลาทู ปลาหนึ่งปลาสอง โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยว
มึงแถวอ่ะ
ตัวละจักบาทนี่20บ่
ทุกอย่าง20 บาทจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่นะ
ปกติขายเศร้าเลย
ปกติขายยี่เศร้าบ่
ครับปกติขายเศร้ามื้อนี้ลดราคาให้ลูกค้าครับ
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
มื้อนี้ลดราคาให้ลูกค้าปกติขายเศร้า
เดี๋ยวซื้อไป ตำปน
โอ้แต่จะกินเค้กเหรอ
ครับ ยัง
ทีม
เปลี่ยนน้ำหอมไหมจ้ะ
เอาเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์บ่
ติด
บ่
เป็นอันนี้
ติดอยู่บ่
มันเป็นประเด็น
บ่
บ่แม่นมาซื้อ
นี่บ่ปลาทูบ่ ถามแม่หน่อยเบิ่ง เดี๋ยวข้อยย่างมาใหม่ เอาปลาทูบ่ ตัวละ20 ของไงนะ อันนี้
แม่สิเอาตีน เอาโลนึงจ้ะแม่
อ่ะเอามานี่เดี๋ยวไปซื้อเอง ปลาทู
8 บาท
อันนี้เฮ็ดหยังก๋วยจั๊บบ่
ก๋วยจั๊บ เอาไปจักถุงดี
แผนกเนื้อกำลังเล็งอยู่ทางพุ่น
แม่ เอาไปจักถุง
เอา อร่อยหนึ่งครับ
อร่อยหนึ่ง เอาตัวใด
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาตัวใหญ่ๆ นะ
ตัวนี้เนาะ ครับ เอาปลาเดียวหรือว่าเอาคละกัน
เอาตัวเดียวนี่แหละ
ปลาเดียวเนาะ
ครับ
มื้อนี้ขายถืกเด้อมื้อนี้
ครับ ปกติขาย 20
ปกติขาย 20 บ่ มื้อนี้ลดราคาให้ลูกค้า สองเข่ง ลูกค้าจะได้ 40 ไปเลยมื้อนี้ ให้เพิ่นเขียนตัวเลขนี้นะ
เลขแบบใดครับ
ตัวเลขมื้อวันที่ฮอดนี่ล่ะ
โอ้ย บ่มีดอกสิ
บ่ เขียนตัวๆ ไป
เขียนตัวๆ ก็ได้บ่
เออ
ปัญหามันถืกบ่
โอ้ย มักคนตั๋ว ถืกตั๋วมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ สิ้นละ มันเลยเรื่องปกติ ผมว่าผมเคยเห็นท่านอยู่ เดี๋ยวๆ ใส่ถุงก่อน
ครับ โอ้ย ผมก็มาตลาดประจำแต่ก่อน
เออ ผมก็ว่าอยู่
แต่ก่อนผมมาซื้อเนื้ออยู่ตลาดยามมื้อเช้า บ่ เข้าสนามบั้งไฟแต่ก่อน ขาย
เอา โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ได้ครับ
มื้อนั้นไปเล่นอยู่บ้านผม เขาเอาผมไปลงโซเชียลอยู่เด้ โดนแล้วล่ะปีก่อน
อยู่บ้านใดครับ
อยู่หนองสังสงาม
อ๋อ
เขาเอาผมไปลงในหยังก่อน ยูทูบบ่
ครับ นี่นะผมกำลังสิลงอยู่กันน่ะ
บ่
ครับ
ไอ้เนาะ ชื่อมันชื่ออะไรวะ บ่าวหยังเนาะ ลงชื่อเพิ่น
ครับ เดี๋ยวฝาก
ผมไปลงในยูทูบ
ถ้าเบิ่งในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ
เออ
ครับ
โอ้ย วันนี้ช่องหยังก่อน
พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง
พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง
ลำเพลิน Official ครับ
ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวผมเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวกดถูกใจให้
ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะ
ครับ
เดี๋ยวย่างทางคุณก่อนครับ
ครับ ครับ
เอาไปเฮ็ดหยังก๋วยจั๊บบ่
เอาไปอันต้มเส้นมันให้กินต้มเส้น
บ่
ซอยนั่นบอกเครื่องพะโล้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันมัน
เอาข้าวเหนียวร้อนๆเลย
เนื้อร้อน ฮอนแท้เลย
อย่าไปวางใกล้เนื้อเด้อซื้อเนื้อไป มันสิสุก
แม่สิซื้อ
ไปสูตรเงินน้ำประดับ โอ้ยซื้อปลาวันกับปลาทูบ่
ได้แล้วปลาทู
เออปลาวันกับปลาทู เพราะปลาวันภาษาอังกฤษก็ ปลาหนึ่งกับปลาสอง
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งกับปลาสอง
แล้วก็บ่ต้องนึ่งแล้วเขาซื้อไปแล้วก็แล้ว
เอาอันนี้ข้าวหยังข้าวก่ำบ่
จ้าครับ
บ่แม่นข้าวไรซ์เบอร์รี่บ่
บ่จ้ะ แม่นอยู่ แล้วก็เป็นข้าวเจ้า
โบราณกัน อ๋อข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเจ้า
เดี๋ยวยังเดี๋ยวแม่ยัง เห็นยาวอีก
เอาพอสิตายังอยู่เขียงเนื้ออยู่บ่ทันออกมาอยู่
เจ้ามันไปเจ้าเป็นบุรุษ บ้านเฮาจะบ่กินข้าว น้ำเปล่าไหมจ๊ะจะกินไหมจ๊ะ มาม่า
อิง
จริง
เป็นขอลายเซ็น ตลาดเพิ่น บ่ทันมาหลายครับ เพราะว่า จักหน่อยพุ่นล่ะครับ เพิ่นกำลังมาตั้งใหม่ๆ สวัสดีครับ
คือจังฝนตกแห้งถึงก็แวะมาเนี่ย คือเห็นแต่ฝนลงมาว่าซั่น
ลงอยู่ พอดีล่ะมันร้อนให้มันเย็นๆแหน่
โอ้ยเยอะทางบ้านผมมีแต่ลมบ่มีฝนมาใกล้เลย
อยู่บ้านกอครับ
อ๋อ
บ้านกอบ้านกอบ้านหนองไฮ
บอกจากบ้านไปบ่ไกล
ครับ ตอนนี้นี่ล่ะยังลำอยู่เพิ่งลงออกมานี่ล่ะครับเพิ่น บ่ทันเลิกดอกฮอดแจ้งแล้ว
ฝนบ่ตกบ่อยู่บ้านบ่
ตกส่ำหนึ่งครับเพราะดินบ่ ไง
บ่มันเออบ่มันเย็นเนาะ
ครับ ครับ
สองคนยังบ่ดีจากเนื้ออยู่
อ๋อสิตายังบ่ออกจากร้านเนื้ออยู่นี่
เอา
เพิ่นบ่ทันมาหลายครับ แม่ค้าบ่ทันมาหลาย เดี๋ยวเบิ่งครับ ตามหาอิหยัง นี่เด้ปลาดุกเอาบ่ เอาปลาดุกบ่ไปผัด
เอาสิล่ะลบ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 ต้มหยังต้มปลาร้านั่นบ่
เออ
เอาที่ล่ะเอาจักโลหนึง เอาโลเดียวเองเหรอคะ
โอ้ยโลเดียวมันก็ตัวเดียวนั่นแหละ สองตัวบ่
มันได้หลายอยู่เด้
บ่
เอา2 โลก็ได้จ้ะเอา3 โลเฮ็ดแบบใด
อัน หั่นให้นำเด้อครับ
เอาหัวไหมคะ เอาหัวบ่
เอาอยู่ เอาหั่นให้นำแล้วก็ หั่นจักโล2 โลนี่ประมาณจักตัว สามสี่ตัวบ่
2 โล
ครับ
มันก็ได้7 8 9 10
เอาหั่นครึ่งหนึ่งบ่หั่นนำเอาเป็นตัวนำครับ ครับ มันอันนี้บ่มันตายบ่ตอนนี้
ไม่ค่ะน้ำแข็งเนาะ
บ่
ก็จะไม่เสียเนี่ย พวกนั้นไปใส่หรอ ปุ่นย่างไปปุ่น
หาเอาเถอะ
บ่สั่งเพิ่นไว้เดี๋ยวออกมาเอา จ้า
มันมีหลายตัวอยู่ตัวลูก เขาเอาไปเลี้ยงไปไหนไปเลี้ยงจะไปดู
อันนี้พ่อชิตามาแล้ว
พ่อชิตา
พ่อชิตา ไปทางไหนล่ะ อันเนี้ยบ่เห็น ผู้หนึ่งย้านแมวผู้หนึ่งบ่กล้ามา
อุ้ยแต่ว่ามันงามเนาะ
งามอยู่
มันเป็นคือแบบคือแมวเปอร์เซียนี่
สู้ตูรูบ่ได้ดอก งามกว่า เอาวนมาร้านเนื้ออีกคือเก่า
วางไหนอยู่วะ
วนไปวนมาอยู่นี่
นี่หมูหรอกมีแต่ไก่
เอาไก่เจียวมาเลยวะ
แม่แม่นซื้อปลาทูมาฝากมันบ่
นี่หยัง
เจ้ากินไหนปาดมาจะค้ำมันกันนะ
โอ้ยเอาค่าเคียงเลยวะ
โดนย่างนี่แซ่บสุด
สดอีหลีเนาะ
ที่พวกเขาว่า
นี่ครับ ร้านเนื้อ
เอาเลยซิเบิ้ง
มือข่อยบ่ว่างนี่
อันไหนมันแซ่บที่สุด อันนี้เขาเอิ้นอีหยังมัน
เนี่ยค่ะหลังค่ะ
แซ่บปะ
กระโพกย้อนสะโพก
อันไหนที่ว่ามันค่อยที่สุด
ค่าเคียงเลยตัวนี้
คือสันไหม
สันไหนให้ได้มาค่ะ
จะได้
นั่นได้แล้ว
บ่ทันตาย
กินได้เบิด
ตลกบริโภค
อิ่มอิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้วทีนึง อิ่มบ่
ซิมให้กูบักงอบักทุเรียนบักอันเอียงก็
ร้านนี้เราใจดีตัว
ว่า
ถ้าอิ่มแล้วขอทีเดียว
บ่เราใจดีใจดีเบิ้งแล้วกัดเขียวไว้หุ่น
เจ้ากัดค่ะ ขอทีเดียว
ตลาดเช้าสีเกตครับใจดีอีหลีเบิ้งแล้วกัดเขียวไว้หุ่น
ก็จะได้รสชาติ หวานบ่หวานบ่
ผมตายบ่เรียก
อันว่าเข้ามาผมกับเทศกัดเป็นเนี่ย โอกาสอยู่พี่
ลูกการซิใส่บอกนะ
ตอนแรกว่าเฮ็ด
ก็บอกให้พ่อจะเดือนนะ
อันนี้ เฮ็ดไซได้ปะเนี่ย ผมตายบ่เลี้ยง
ต้องตุ๋ยลายๆ
ตุ้ยแรงเลย เขาบ่ได้ผัดเกียวเลย ร้านนี้เพิ่นดีดีเด้
โอเค เอา
แก้วอีกคู่ความบอก
ครับ นี่ละย่างเข้ามาร้านแรกเลยครับ ฟังทาง
เดี๋ยวบ่ทันได้อิ่มอยู่บ่ทันได้เบิดอยู่
ฟังหมองลานจอดรถครับ
ย่องย่องกินนะเฮ้ย
ย่างเข้ามาร้านแรกพอเลย อยู่
ที่มักม่วนไหม
หัวมือ
ซื้อร้านหยังก่อนนี่
อยู่เด้
เวนิดา
มีเบอร์โทรในพร้อมครับ
เวนิดาเนื้อสด
เพราะว่าร้านนี้นี่ ซื้อน้ำเพิ่นมา
สดบ่สดอะแล้วแต่มื้อ
ซื้อน้ำเพิ่นมาหลายปีแล้ว
ถือวันพระก็บ่สด
ซื้อน้ำเพิ่นมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่ สนามบั้งไฟล่ะ
ตะวันนี่
ซื้อเพิ่นเท่าใดล่ะจักโล
เครื่องโล
ครึ่งโลซิมเท่าใดบัดนี้
โลครึ่ง
ซิมโลครึ่ง
ดีใจแล้วเนี่ยข้าวแล้ว เอากินน้ำไม่รู้
โอ้คือหลายเลย
พูดอะไร
ออกซื้อว่าได้
เอา พอละ
มันอยู่บนลานของเพื่อนแล้ว
สิเบิดร้านเพิ่นก่อน
พอเขาซิมปึ๊บเห็นปะ คันบ่ซิมนี่สิปึ๊บบอกอย่างเราจะบอกเราจะแนะนำเนี่ยร้านนี้ อันนี้พอยสุดอันนั้นอันนี้ดีเด้
อันแล้วว่าซิมเป็นเหนืออะไรซิมคนละแม่แล้ววะ
เพราะว่า บ่ อยากมีเหลือง พอเขาบอกพอเขาเริ่มซิมหลายๆปึ๊บแล้วสิว่า ขาไปทันแล้วเลย ได้เหลือขันซอยจูอะขันเป็นเนื้อตรงใดดีที่สุด
แม่เนี่ยตรงไหนดีที่สุด
เดี๋ยวจะมักจ้ะ
เดี๋ยวแต่ผู้มัก
เพราะเนี่ยเนื้อที่มันนุ่มที่สุดใน
คือสันไหม
แบบไหน
ยืดใส่
ที่ไหนออกมาค่ะ
บ่ทันมา เดี๋ยวมึงใหม่ก่อน
แม่เอาหาโลแม่ออกมาเดี๋ยวนี้
มาเลย
มื้อนี้กินตัวนี้กินตัวนี้ให้เบิดก่อน
พูดอะเพิ่ง
มันหลาย
แต่ว่าเขานั่นแหละครับ บ่ทันมาเลย
ไปคนร้อนแล้ว
ไปไปไปถ่ายอยู่รถเหรอ
เอาบ่อีตายอีกแล้วอีกแล้วต้องให้มุดหา
อ่ะได้ของครบเรียบร้อยมื้อนี้
ถ้าเรามาตลาดนี่แล้วม่วนคัก
เอาหายไปผู้หนึงพอชิตะ
แล้วเราเป็นรถพุ่มพ่วง
แล้วไปยื่น ปาดเนื้อในเคียงเขาจำมันนั่นอยู่
เต็มพุ่งเนี่ย มันรีวิวรีวิวรีวิวจะเหนื่อยอยู่นั่น เร็ว
ตกเลย
ปลาเนี้ยคนว่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงของก่อน
เอาก็มาไปหมองคาเขาพูด ไว้หมองเขานั่งคุณ
เดี๋ยว ตรงนี้ไม่นี่ก็ได้
บอกกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อแลงครับพี่น้องอย่าลืม อยู่ ใน
ที่ว่าการอำเภอรัตน
ที่ว่าการอำเภอรัตนบุรีครับ สุรินทร์ บ่ไกลจากศรีสะเกษครับ วนเวียนอยู่แถวนี้ครับช่วงนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
บ่ได้ห้องงาน
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง FC ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ
ชื่อต้นหอมแล้วบ่